ไล่แมวชัด
เออดีนะเต้เล่นก่อนถ้าโดนกัดแล้วตายแน่มันหนาวด้วย
ตายอดเลี้ยงเลย
เจ็บอดเลี้ยงไงมันเจ็บ
ตายอดเลี้ยงลุงเป็นลุงเป็นเอาแมวมาจากไหน
หืม มันมาเองไง มันมาตอนเด็กๆมาแต่ตอนเล็กๆตัวเล็กๆข้าพอสน่ะมันโดนหมาไล่กัดแล้วมันวิ่งเข้าบ้าน
มาเองแล้วตาก็เลี้ยงเหรอ
แล้วมัน
ตามาตาเหรอตา
แล้วแล้วมันก็ไม่ออกไปไหนเลย
มันก็มันก็อยู่ในนั้นมันกลัวหมามันกลัวแต่อะไรกันแล้วแล้ว
ใช่มันกลัวหมาไง
แล้วลุงเปียกก็เลี้ยงไงเหรอ
ใช่เลี้ยงเลย
กินกบ
เชื่อไหม เนี่ย มันจะมีนมปังมีไข่มุกเนี่ยมีนมเนี่ยอร่อย หาซื้อไม่ได้นะที่ที่ทำงานนี่ขาย <coughs> หกสิบบาทแปดสิบบาทนั่นแหละ ทีนี้สิบบาทเองกูโคตรคุ้มเลยอะ
สิบบาทยังไงก็คุ้มอยู่แล้ว
คุ้มเลยเกินคุ้มเลยแหละอิ่มด้วย หาซื้อไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
มีแค่หาซื้อได้แค่บ้านร้านเปลี่ยน
อืม ใช่มีที่นี่ที่เดียว
ตายทำไมวะ
แต่ให้พ่อโอ๊ดูไงพ่อโอ๊อยากดู
อยู่ไหนอ่ะ
ดูว่าอยู่สวรรค์นั่นนะ อยู่สวรรค์
อ๋อมานี่แป๊บซี่
เขาไม่มีโทรศัพท์หรอก
มีเขามีโทรศัพท์ก็มีอยู่
อืม
โทรศัพท์ของโอนะ
ก็
โทรศัพท์ของโอคือของพ่อคำนะ
ก็ของเขาก็มีไงเขา ไอโฟนสิบอ่ะ
เขาซื้อแล้วนะ
อืมเขาซื้อแล้วก็ไปด้วยไง
อืม
เขาใส่
เขาใส่ไว้ในโรง
เลย
ก็ใส่ไว้ในโรงไงก็ใส่ให้ด้วยไง
แล้วก็เผาไปพร้อมเลย
ใช่
แล้วแล้วแล้วเขา
เขาไม่โทรหาพอสเหรอ
แล้ว แล้วเขาซื้อปืนมาให้โอด้วย
เออ
ปืนนั้นน่ะสามารถยิงคนตายตายิงแล้วยังตายอ่ะ
มี ตายเลยเหรอ
มันเป็นของจริงไหม
แล้ว มันอยู่ไหนล่ะ
พี่บอยเอาไป
พี่บอยเอาไป
เนาะ เอาไปเขาเอาไม่คืนอ่ะเนาะตอนนั้นเนาะนะเขาเปิดกระจกคุยกับโอเนาะ
อืม
เป็นคืนแล้วด้วย
เขา เขาเอาไปเขาไม่คืนเลยเหรอ
ไม่ เอาไปยิงตายจะคืนเนาะ
เขาบอกว่า เขาเขาเขาเคยโดนตำตำรวจยิงเขา
ทำไม
พี่บอยไม่รู้อ่ะ
แล้วพี่ดูเรื่องอะไร
ก็เพราะว่า พวกเขาถือถือมีดอะไรรอคนอื่น แน่แน่ มันเปลี่ยนแบบซี่มันจะเอาแมว
ฮะ ไล่แมวเหรอนั่นว่าแล้วนะ
ไม่ได้เลยแรกว่ะ
ขาได้
นี่ตอนนี้บรรยากาศเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ รถก็จะเยอะหน่อย อากาศเย็นสบาย นี่ก็ตลาดกับข้าว กับข้าวเย็นครับตลาดสังขะ รถค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับตอนเย็น นี่ก็จะเป็นทางไป ตัวหมู่บ้านครับ หมู่บ้านโดหมู่บ้านหนองสลัม หมู่บ้านเจงเมง